มาจ้าเราจะย้ายที่พักกันแล้วนะคะทุกคนค่ะวันนี้เราจะไปไหนทำอะไรเนี่ยติดตามช่อง PloyJay Story ให้ดีเลยนะคะ อี พี นี้นะคะทุกคนค่ะสวัสดีจ้าโอนอวยพลอยกับเจมาพอกันอีกแล้วทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ได้ย้ายออกแต่เช้าเลยค่ะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนโรงแรมหรือเปลี่ยนที่พักแล้วนะคะทุกคนแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะอันนี้นะคะพลอยก็เรียก Grab มานะคะทุกคน Grab ก็ราคาแรงอยู่นะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะเป็นโรงแรมหรือเป็นโฮมสเตย์ที่พลอยพักนะคะวันแรกที่มาถึงที่พนารายเฮาส์ค่ะทุกคนอยู่หาดละไมนะคะเมื่อนี้เขาสิไปไซดีพี่น้องคะคุณเจบอกว่าฉันจองโรงแรมไว้แล้วนะคะโอเคจัดไปนะจ๊ะเรากำลังจะเดินทางไปที่โรงแรมที่เราจองไว้ผ่านแอป Agoda นะคะพี่น้องจ๋าแต่บอกก่อนเลยนะคะโฮมสเตย์ที่พลอยอยู่ครั้งแรกเนี่ยเจ้าของน่ารักมากทุกอย่าง service ดีมากๆเลยแต่ที่เปลี่ยนนะคะเพราะว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศค่ะทุกคนคะอยากไปเห็นทะเลใกล้ๆอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนแล้วก็ไม่วุ่นวายนะคะพลอยเนี่ยก็เลยเลือกเป็นยูโทเปียรีสอร์ทค่ะห่างกันจากพรรณารายเฮาส์เมื่อกี้ไม่ไกลเลยค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะมาถึงเราก็เตรียมตัวนะคะเช็คอินนะคะให้เรียบร้อยพลอยกับคุณเจเนาะค่ะเนาะพักเป็นที่นี่ค่ะยูโทเปียรีสอร์ทอยู่ในหาดละไมอยู่นะคะยังไม่ได้ออกค่ะทุกคนค่ะพี่น้องเป็นจังใดแน่ค่ะอันนี้ก็เป็นบริเวณหน้ารีสอร์ทนะคะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพลอยไทยพี่น้องมึงป้าทุกคนค่ะบัดที่นี่พนักงานเขาก็สิพาเข้าไปยังห้องพักนะคะจริงๆเนี่ยพลอยยางมากก็ได้เด้ค่ะมันบ่ไกลจากอันที่ว่าพลอยอยู่ครั้งแรกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าไม่ดีกว่าค่ะเพราะว่าเรามีสัมภาระเนาะทุกคนค่ะมันก็มันบ่มันบ่ง่ายต่อการที่ว่าเฮาสิย่างมานะคะทุกคนเพราะว่าเฮามีกระเป๋าเนาะค่ะเนาะมาพี่น้องคะเช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะเข้าที่พักนะคะสองข้างทางเนี่ยก็จะมีแบบไลฟ์สไตล์นะทุกคนค่ะแบบว่าเป็นแบบสไตล์บุงกะโลนะคะเป็นบ้านเป็นหลังเนาะค่ะแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวเป็นบ้านแบบแชร์อีหยังแบบนั้นไปค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศดีอยู่เด้ค่ะทุกคนนี่แหละพ้อยมากแบบนี้ละค่ะบ่วุ่นวายนะคะแล้วก็แบบไม่ค่อยแบบผู้คนอะไรเยอะอะค่ะทุกคนค่ะที่นี่ก็คือโอเคตอบโจทย์เดินเข้ามาแล้วรู้สึกถึงความสงบนะคะทุกคนค่ะโอเคพอเฮาสิย่างไปนะคะบ่รู้ว่าคุณเจจองมาเป็นแบบใดนะคะในระหว่างทางที่พลอยย่างมานะคะส่วนใหญ่เนาะลูกค้าก็จะเป็นชาวต่างชาติค่ะทุกคนค่ะถึงแล้วค่ะคุณเจจองมาเป็นห้องอันนี้นะคะเป็นห้องพูลวิวอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะทุกคนค่ะบ่ได้ถามแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนที่พลอยถ่ายคลิปตอนนี้ก็คือจังบ่สำบายน้ำค่ะทุกคนค่ะแต่ว่ามื้อนี้โอเคแล้วเด้อพี่น้องเสียงก็สิแปลกๆแน่แต่ว่าไม่ได้มีไข้แล้วนะคะแค่แบบว่าเสียงไม่เหมือนเดิมค่ะทุกคนแต่ว่าอาการไข้นี่คือไม่มีแล้วปกติดีแล้วค่ะโอเคพี่น้องจ้าเข้ามาเริ่มกันเลยนะคะเข้ามาแล้วพี่พนักงานน่ารักมากค่ะทุกคนค่ะเขาก็จะแนะนำเราว่า เปิดตรงนี้เปิดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ service ตรงนั้นตรงนี้ยังไงนะคะเราอยากได้อะไรก็คือให้บอกเขาเนาะพี่น้องคะเขาสิบอกเขาตามระเบียบที่ว่าในโรงแรมรีสอร์ทนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเข้ามาในห้องนะคะทุกคนโอ้ยพลอยกับแพนกล้องเนาะกระไดเนาะค่ะเนาะเข้ามาในห้องบรรยากาศสิเป็นจังซี่เลยค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศดีห้องกว้างใหญ่มากเลยค่ะทุกคนค่ะเขาก็จะแนะนำเราว่าตู้เซฟใช้งานยังไงนั่นนู่นนี่อ่าพลอยกับถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเมืองนะคะว่าบรรยากาศเป็นจังใดอย่างแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะบรรยากาศมองออกไปข้างนอกเป็นจังใดแน่พี่น้องคะมื้อนี้มีแสงแดดอยู่เด้อค่ะทุกคนตัดภาพมาอีกมุมนึงค่ะนี่จะเป็นมุมห้องน้ำนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยดีไหมโอเคไหมเราก็เข้ามาดูกันนะคะโอเคนะคะทุกอย่างโอเคเรียบร้อยดีนะคะสะอาดดีอยู่นะคะทุกคนห้องน้ำก็คือสำคัญมากๆสำหรับพลอยนะคะเพราะว่าใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานนะคะทุกคนค่ะโอเคมาฝั่งนี้ยังไม่จบค่ะทุกคนมีระเบียงหรือว่ามีอะไรออกไปไหมไหนดูซินะคะทุกคนโอ้โหทุกคนค่ะโล่งมากโปร่งสบายนะคะทุกคนมองมาฝั่งนี้มีราวให้ด้วยนะคะอันเล็กแล้วก็มีแบบซิงค์เนาะล้างจานอะไรอย่างนี้ให้เราด้วยเอออันนี้คือดีนะชอบชอบมากเลยค่ะเพราะว่าเราได้ตากผ้าตากอะไรเนาะทุกคนค่ะมาพี่น้องเดี๋ยวเอิญคุณเจมาคุณเจถามว่าคืนละเท่าไหร่ช่วงนี้มันเป็นช่วง low season ค่ะก็ไม่แพงนะคะคืนละพันหกห้าสิบบาทมั้งทุกคนค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่น้องคะบรรยากาศดีแห้งเนาะค่ะเนาะเป็นตาไปหานางเล่นอันชายหาดแท้พี่น้องคะเพราะว่ามื้อนี้มีแสงแดดนะคะมาพี่น้องคะออกไปเมืองข้างนอกมึงว่าสิเป็นตาออกไปในบ่หรือว่าเขาสิอยู่ในห้องพักผ่อนก่อนนะคะแต่สรุปนะคะทุกคนค่ะก็เหมือนเดิมค่ะได้ออกมาเหมือนเดิมเพราะว่าหิวค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะในโรงแรมหรือรีสอร์ทที่พลอยพักนั่นแหละค่ะตกแต่งสไตล์ก็จะเป็นแบบไม้ๆแบบสไตล์แบบไทยๆอะไรอย่างนั้นไปเนาะค่ะเนาะบรรยากาศดีแฮงพี่น้องคะเดี๋ยวพอสิพาทุกคนนะคะย่างลอดไปหมองนี่พี่น้องสิได้เห็นเป็นทะเลค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศดีดีพี่น้องคนบ่ได้วุ่นวายอย่างเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องเป็นจังใดแน่นะคะบรรยากาศดีบ่พี่น้องมื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดนะคะแต่ก็พอมีอยู่เด้ทุกคนค่ะแต่ท้องฟ้ามันอาจจะครึ้มๆไปนิดนึงนะคะมื้อนี้ก็มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิเห็น sunset บ่นะคะหลายๆคนก็แนะนำพลอยมาต้องไปที่นั่นต้องไปที่นี่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะพอจะเก็บตกทุกที่เลยนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะคะเสร็จแล้วก็มาหาสั่งข้าวกินพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าสิกินอีหยังนี่คือปัญหาโลกแตกของพลอยกับคุณเจเลยเด้ค่ะคุณเจก็ฉันไม่รู้ว่าฉันจะกินอะไรดีพลอยก็โอ้ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะกินอะไรดีกำลังคิดอยู่พี่น้องค่ะว่าสิกินอีหยังดีเนาะค่ะเนาะเอออันนี้เป็นปัญหาของพลอยกับคุณเจนะคะคุณเจก็โอเคฉันรู้แล้วมื้อนี้ฉันสิบ่กินเป็นข้าวนะคะฉันจะกินเป็นอาหารฝรั่งเออพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็สั่งอีหยังมากับบ่ฮู้ค่ะเป็นเหมือนขนมปังเหมือนแซนด์วิชนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็มีน้ำมะมะม่วงปั่นหรืออีหยังนะพี่น้องคะแต่ของพลอยก็โอ้ยคือเก่าพี่น้องคะซุกี้ยากี้ค่ะอยากให้มันลวงคอค่ะอยากให้มันสดชื่นชุ่มคออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะก็เลย สั่งมาเป็นซุกี้นะคะ คุณเจก็บอกว่าเธอกินน้ำอันนี้น้ำกินนี่ แต่ว่าพลอยแบบเบรกนะคะ คือพลอยไม่หิวจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็ห่างจากน้ำเย็นนะคะ ตกบ่ายมาคุณเจบอกว่าเธอฉันว่าฉันสิไปว่ายน้ำทะเลพลอยก็เลยโอเคจัดไปนะคะ ตอนนี้เป็นแดดบ่ายสามนะคะ ทุกคนแดดก็แอบแรงอยู่นะ แต่ก็พาคุณเจไปนะคะ แต่ว่าพลอยนี่กำลังคิดอยู่ว่าพลอยสิไปดีบ่เนาะหรือว่าสิลงน้ำทะเลดีบ่เนาะแต่คุณเจนี่ได้ฤกษ์แล้วนะคะ ทุกคนฤกษ์ที่ดีได้ลงน้ำทะเลนะคะพลอยเป็นคนมักทะเลแต่ว่าบ่ค่อยมักเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเหนียวแหมค่ะพี่น้องคะพอเราเล่นน้ำทะเลเราขึ้นมาบนบกเนาะทุกคนพอขึ้นมาเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะแล้วอีกอย่างผมเรายาวด้วยค่ะ ทุกคนพอมันถูกน้ำทะเลเนี่ยคือมันเค็มใช่ไหมคะแล้วที่นี่ก็เป็นแบบเนื้อเนื้อนะนะโตยังแบบนั้นไปค่ะทุกคนค่ะมึงสภาพแดดบ่ายสามแล้วบ่เป็นตาออกไปพี่น้องค่ะแต่ว่าแฟนพลอยเราบอกว่าแดดกำลังดีเลยโอเคฉันสิไปเนาะเธอสิไปเป็นเพื่อนฉันบ่พลอยก็บ่มีคำตอบปฏิเสธนะคะก็โอเคไปก็ไปเนาะค่ะก็เลยเปลี่ยนชุดค่ะทุกคนค่ะเผื่อได้ลงทะเลนะคะก็ใส่บิกินี่ข้างในเนาะค่ะแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวแบบกันแดดอีหยังทับแบบแบบนั้นไปค่ะทุกคนค่ะป้าทุกคนได้เวลาแล้วพลอยกำลังมาเว้าอันขี้โมขี้ฟอยให้พี่น้องได้ชมกันอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องไทยพี่น้องเบิ่งแล้วไปลุยกันเลยพี่น้องบ่เว้าหลายจ้ะเปิดประตูออกมาโอ้ยห้องจากเลยทุกคนค่ะแดดแห้งแห้งฮ้อนก็ฮ้อนบัดนี้แต่ก็ต้องทนเด้พี่น้องค่ะเออนักสู้นะคะเลือดนักสู้อยู่แล้วคุณเจนะคะอันนี้พอไทยบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันเนาะค่ะเนาะก็เลยมานั่งรอคุณเจนะคะเออเออสัมภาระอีหยังก็หลายหลายพี่น้องค่ะหอบซ้ายหอบขวาอยู่อ่ะไปพี่น้องค่ะบรรยากาศดีอยู่นะลมไม้เนาะทุกคนค่ะรอคุณเจนะคะปิดห้องล็อกห้องให้เรียบร้อยค่ะทุกคนอันนี้ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะบรรยากาศที่พอจะใช้ทุกคนเมืองเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศหน้าชายหาดให้ทุกคนได้เมืองกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะจะเป็นบรรยากาศหน้าชายหาดนะคะก็จะผู้คนไม่ได้เยอะเท่า high season นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ low season คนก็จะบ่ค่อยได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะตกเย็นมาเนี่ยก็รอลุ้นแล้วกันนะคะทุกคนว่าจะมีพระอาทิตย์ตกไหมมี sunset ไหมนะคะโอเคพี่น้องคะคุณเจก็โอ้ยลงทะเลเหรอพี่น้องแต่ว่าพลอยนี่บ่ทันได้ลงกำลังคิดอยู่จ้ะเสร็จแล้วพี่น้องคะลืมถ่ายพี่น้องเมืองเนาะอันพลอยนี่ลงน้ำทะเลเด้อพี่น้องคะเสร็จแล้วพี่น้องคะมาเล่นน้ำหน้าห้องที่พักค่ะทุกคนก็สิเป็นประมาณนี้อันนี้ก็สิเป็นแบบโซนโตนะคะจริงๆเนี่ยห้องที่พลอยพักก็ข้างล่างก็จะมีสามห้องข้างบนก็จะมีสามห้องก็เป็นหกเนาะค่ะเนาะก็สิคนที่มาพักชั้นนี้ก็คือเล่นน้ำหมองนี้ได้เลยหรือเปล่านะคะบ่แน่ใจเนาะพี่น้องค่ะโอเคนะคะมื้อนี้ก็ประมาณนี้ไทยพี่น้องมึงแต่บ่ทันได้จบเด้ทุกคนค่ะตอนเย็นเฮาสิไปไสดีก็ค่อยมาติดตามชมนะคะยังไม่จบนะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นเป็นยังไงคะทุกคนคะดีไหมพลอยกับคุณเจนะคะมีแผนว่าเราจะออกไปกินข้าวข้างนอกกันค่ะแต่ว่าคุณเจนี่ก็หลายๆคนก็คอมเมนต์มาว่าให้ไปร้านนั้นสิไปร้านนี้สิ จัดไปนะคะ วันนี้เราจะไปที่ร้านไหนกัน วันนี้ค่ะ เราประเดิมกันที่ร้านนี้นะคะ เราจะมากินข้าวกันร้านนี้ค่ะ แต่ว่าร้านนี้นะคะเขาก็จะมีสองค่ะสองชั้นเนาะชั้นแรกก็คือทานอาหารอะไรงี้ปกติ ชั้นที่สองนะคะ คนที่มาดื่มมา drink หรือว่าที่เป็นเมนูค็อกเทลอะไรอย่างงี้ก็ชั้นข้างบนได้เลยค่ะ ทุกคนเหมือนคล้ายๆ roof rooftop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนค่ะ คุณเจอยากดื่มค็อกเทลนะคะ คุณเจก็เลยบอกว่าปานเราไปชั้นบนก่อนแล้วเราค่อยลงมาทานข้าวนะคะ ก็เลยมีโอกาสให้พี่น้องนะคะ ได้ชมกันเนาะบรรยากาศข้างบน แล้วก็มองไปเห็นบรรยากาศข้างล่างเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศก็แอบดีอยู่นะคะ มองไปก็จะเห็นเป็นไทย restaurant ฝรั่ง restaurant อะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมดนะคะ อาหารไทยฝรั่ง แต่ส่วนใหญ่นี่ก็สิเป็นอาหารฝรั่งนะหลายที่สุดค่ะ ทุกคนค่ะ รู้สึกแบบนั้นนะคะ อันนี้สั่งมาเขาเอิ่นว่าหยังกับบ่รู้พี่น้องค่ะเพราะก็อ่านอ่านซื้อบ่ถือจำบ่ได้นะคะ ลงมาข้างล่างทุกคนค่ะ เราจะมากินข้าวกันแล้วเมนูวันนี้คุณเจนะคะ สั่งเลยค่ะพลอยบอกว่าเธอสั่งเลยเธออยากกินอีหยังเธอก็จัดการนะคะ คุณเจก็สั่งมา ตอนแรกพลอยก็หิวข้าวอยู่เด้ค่ะ พอขึ้นไปชั้นบนดื่มค็อกเทลพอลงมาเนี่ยกลับไม่หิวนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่ามื้อนี้คุณเจบอกว่าเดี๋ยวฉันจะสั่งอาหารให้เธอเองนะคะ โอเคจัดไปเพราะว่ามื้อนี้บ่มีอันความคิดที่ว่าอยากกินอีหยังเลยพี่น้องคะถ้าสั่งอันใดมาก็กินอันนั้นแหละค่ะทุกคน เมนูแรกนะคะที่มาเขาอันเป็น welcome บอกทุกคนค่ะบ่แน่ใจคือกันเอิ้นบ่ถูกนะคะ แต่ว่า taste พลอยไม่ได้อะทุกคนค่ะ <laughs> มันบ่ใช่นะคะ อันนี้คือแบบกินไม่ถูกปากพลอยเองนะคะโดยความที่เขาเป็นคนไทยนำหรือเปล่านะคะ เมนูที่สองนะคะ ทุกคนค่ะอันสามเนาะพี่น้องเนาะอันเราสั่งอีหยังมานี่พี่น้องค่ะ เป็นเมนูปลานะคะ แล้วคล้ายๆเมี่ยงค่ะ ทุกคนมันมีข้าวมาด้วยนะคะ แล้วก็มีเส้นหมี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มคล้ายๆซีฟู้ดเนาะ รสชาติก็ถือว่าโอเคเลยใช้ได้นะคะ ก็คืออร่อยเลยนะ ทุกคนแล้วก็ถัดมาเมนูนี้ค่ะ ทุกคนที่คุณเจสั่งมาก็คือว่าอันที่อยู่ในเขียงแบบใหม่ๆอะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ เนื้ออะไรก็ไม่รู้นะ ทุกคนเป็นเป็นเมนูฝรั่งเอิ่นซื้อบ่ถึกไหมค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ถือว่ามื้อนี้โอเคนะคะ อร่อยเลิศเลยนะคะ อันนั้นที่คุณเจตาก็เป็น potato ค่ะ ทุกคนค่ะมันฝรั่งเนาะค่ะ ค่าเสียหายของเราวันนี้นะคะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะทุกคน โอเคนะคะ มื้อนี้คุณเจนะคะเป็นเจ้าภาพนะคะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คุณเจบอกว่าราคาก็เป็นราคาปกติเลยนะคะสำหรับอยู่ที่นี่เนาะโอเคค่ะ ทุกคนพลอยกับมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ ทางเดินจะกลับรีสอร์ทค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมองนี่ก็บ่ค่อยวุ่นวายปานใดพี่น้องคะแต่ถ้าย่างขึ้นไปอีกก็ก็จะเป็นโซนที่แบบเป็นบาร์เยอะมีร้านอาหารเยอะกว่านี้อีกค่ะ ทุกคนค่ะหนึ่งวันกับพลอยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมพลอย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ เจอกันใหม่พ้อกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้องคะพลอยสิไปไสอัปเดตใดติดตามเด้อพี่น้องคะสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายค่ะ